เยอะมากครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ระยะทางจากตรงนี้ไปเนาะก็ประมาณ26 กิโลนะครับท่านผู้ชม จากจุดเริ่มต้นเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทริปเที่ยวโคราชนะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมเที่ยวโคราช EP 2นะครับท่านผู้ชม ว่าที่โคราชมีจุดสนมีที่เที่ยวอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม เมื่อ EP แรกก็พาท่านผู้ชมไปเที่ยว น้ำตกวังเนนมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ออกจากน้ำตกวังเนนมา ห่างกันเพิ่งออกจากน้ำตกวังเนนมานะครับท่านผู้ชม ก็ ไม่ไกลครับไม่ไกลจากน้ำตกวังเนนมากนะครับท่านผู้ชมน้ำวัดป่าภูผาสูงในตามที่เบสบอกว่า 25 กิโลเมตรนะครับผมใช้เวลาในการเดินทาง 33 นาทีนะครับท่านผู้ชม เราก็จะไปเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับผมพาท่านผู้ชมไปดูสถานที่ท่องเที่ยว ของ จังหวัดนครราชสีมากันนะครับท่านผู้ชมจังหวัดโคราชบ้านเองนี่นะครับผมว่ามีอะไรเที่ยวมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมถ้าเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม นี่พี่เก่งจะพาไปเที่ยวโคราชเนาะ เอารอบๆนอกก่อนแล้วกัน ที่ท่องเที่ยวโคราชมีเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ มีหลายสถานที่ท่องเที่ยวเนาะแต่คือว่ามันก็มีบางที่ ที่ว่าเราไม่รู้จักก็มีที่เรารู้จักก็มีนะครับท่านผู้ชม วัดป่าภูผาสูงก็เป็นที่รู้จักของ ใครๆหลายๆคนแต่ก็ใครหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับพี่เก่งก็เลยว่าอยากจะพาท่านผู้ชมไปดู ว่าเป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าวัดท่านอยู่บนเขาเงียบสงบมากนะครับท่านผู้ชมพี่เก่งเคยไปมาแล้วรอบนึงนะครับ รอบนี้ก็อยากจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวอีกนะครับเพราะว่า มันเป็นการ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวโคราชนะครับท่านผู้ชม ว่าพาท่านผู้ชมไปดูว่าโคราชมีสถานที่ท่องเที่ยว อะไรบ้างนะครับ ไปครับตอนนี้รถเยอะๆครับฝุ่นเข้าตาเดี๋ยวขอเอากระจกลงก่อน ไปไหว ฝุ่นเข้าตาแม่ท่านผู้ชมไหม <laughs> ฝุ่นเข้าตา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ รถเยอะๆรถยางมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มีรถดำ รถอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาเลี้ยวเหมือนเขาจะเลี้ยวลงนี่หรือเปล่า เขาจะเลี้ยว แรงหัวนะ เป็นรถดำดินนะครับท่านผู้ชม ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมไม่รีบใจเย็นๆคนเยอะ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ไปครับท่านผู้ชมไปเลยไปดูกันยาวๆไปดู อะไร ไปดูวัดป่าภูผาสูงนะครับท่านผู้ชม ครับวันนี้บรรยากาศคือไม่มีเมฆฝนเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันนะครับฝนตกได้ทุกเมื่อนะครับท่านผู้ชม โอ้อยากจะบอกว่าทางไปวัดป่าภูผาสูงที่น้ำตกด้วยนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าน้ำตกว่าภูแก้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ว้าวน่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวพี่เก่งจะพาไปดู เพราะเป็นอยู่ทางขึ้นนะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นวัดพอดีเลย เพื่อจะได้ภาพบรรยากาศน้ำตกเนาะ มาฝากท่านผู้ชมด้วยโอ้ว้าว โอ้ตรงนี้เขากำลังทำถนนนะครับท่านผู้ชมเหมือนจะเขาจะขยายเลนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ว้าว ครับขี่ระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมถ้าใครมาเส้นทางนี้ก็ เขากำลังทำถนนนะครับ ไปนะครับ วัดป่าภูผาสูง แล้วก็วัดภูแก้วบ้านวัดภูแก้วนะครับ ถูกได้แหละ ไปครับ เดินทางกันต่อไปเลยยาวๆเหลืออีกประมาณ21 กิโล โอ้มาทำอะไรกันเนี่ย ขึ้นเนินลงเนินนะครับท่านผู้ชม ครับ ระหว่างทางก็มีของขายนะครับท่านผู้ชม แอบได้กินไก่ปิ้งอีกแล้วโอ้หิวเข่าเลยที่นี่ โอ้ฝุ่นเข้าตา แต่ทำไมเราไม่เอากระจกลงล่ะเนี่ยโอ้ย ครับ วิวด้านหน้าอย่างสวยเลยแม่โอ้ เป็นทิวเขานะครับคุณผู้ชม ว้าวเห็นไหมนะครับเนี่ยโอ้โหสวยอ่ะ สวยงาม สวยงามสวยงามโอ้ว้าวแจ๋วเลย แล้วไปดูภูเขาสวยอ่ะดูชมเห็นไหม โอ้ยยังสวย โอ้ว้าวดูทางดูถนนดูถนนท่านผู้ชมโอ้โหแจ๋วแหววเลย โอ้ ดูท่านผู้ชมครับว้าว บรรยากาศโคตรดีอ่ะท่านผู้ชม โอ้สุดยอด วิวสวยบรรยากาศแจ่มเลยแบบนี้ เท่เลยนะท่านผู้ชมครับ สวยงาม ไปเรื่อยๆขี่รถชมวิวโอ้โห นี่ก็เป็นไร่ฝันเป็นจริงนะครับผมเป็นรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชม ว้าวโคราชก็มีที่เที่ยวสวยๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอด โอ้ว้าวโอ้ยิ่งไกลยิ่งสวยครับท่านผู้ชมโอ้มีไกลเขามาแล้ว โอ้ ดูดิครับท่านผู้ชมครับว้าวโอ้วิวสวยไหมนะเนี่ย โอ้วิวโคตรสวยเลย ท่านผู้ชมครับก็เหลืออีกประมาณ13 กิโลนะครับท่านผู้ชม ก็จะถึงที่หมายแล้วนะครับผมนี่ก็เข้ามาในหมู่บ้านเขาเนาะในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ก็เป็นทางสวนกันนะครับผมเป็นทางสองเลนนะครับผม ก็ขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีทิวเขาสวยงามมากเลย โอ้แจ่มเลย ป่าภูผาสูง บ้านพระภูแก้วนะครับผม ไม่ไหวฝุ่นเข้าตาแล้วท่านผู้ชม ต้องเอากระจกลงไม่ไหวฝุ่นเยอะมากเลยตัวเนี่ยเพราะแล้วถ้าเราครับตามตูดรถยนต์รถใหญ่เขาเนี่ยฝุ่นมันชอบเข้าตานะครับท่านผู้ชม โอ้แสบตาหมดแล้ว วัดพระภูแก้ว โอ้ตรงนี้ก็เนินลงเนินนะครับท่านผู้ชม ว้าว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวัดพระภูแก้วนะครับผมทางซ้ายมือผมเนี่ยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปสักทีเลยนะครับเนี่ย ว่าเป็นอะไรยังไง ตอนนี้เจ็บตูดมากเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเจ็บตูด ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกวัดภูแก้วนะครับท่านผู้ชม แต่เหมือนเขากำลังสร้างอยู่นะครับเขาคงจะไม่ให้ลงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราไม่ลงดีกว่า <laughs> เหมือนเขากำลังทำอยู่นะครับท่านผู้ชม ไปครับเราขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่าเรา โอ้ไม่ไหวครับ เกียร์สี่ไม่ไหวนะท่านผู้ชมเกียร์สี่ไม่ไหว เกียร์สี่ก็เกียร์สามก็ไม่ไหวเกียร์สอง โอ้โหรถยนต์เข้าไปริ้วเลยนะครับท่านผู้ชม เรา เกียร์สองก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้องเกียร์หนึ่งเอา โอ้โห มันก็ชันหนาดูเลยครับเนี่ย ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเอาเกียร์สองไปก่อนดีกว่า อันนี้เดิมๆเลยนะครับรถผมเนี่ยสเตอร์ก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่ออกจากร้านเข้ามายังไม่เปลี่ยนสเตอร์ทันทีเลยเนี่ย ยางก็ยังไม่เปลี่ยนเลยยางหลังก็หมดนะครับท่านผู้ชม ไป โอ้โห ชันมากเลยนะครับเนี่ย ก็เอาการเหมือนกันเลยนะ โอ้ว้าวลงเนินอีกแล้ว โอ้หูอื้อเลยครับท่านผู้ชมหูอื้อเลย หูอื้อเลยแหละตอนนี้ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทางเข้าวัดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้วัดท่านใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยวันนี้อยู่สุดปลายทางเลยหรือเปล่าเนี่ยอยู่สุดเขาเลยนะเพราะว่าต่อไปคงจะไม่มีทางออกแล้วนะครับท่านผู้ชม คงจะไม่มีทางไปแล้วแหละ นะครับท่านผู้ชมนะครับขึ้นเดินมาโอ้ บอกเลยว่าเหมือนไกลหนาดูนะ โอ้โหในวัดร่มรื่นมากนะครับผู้ชม ว้าว ระหว่างกระรอกโอ้ โหรถอย่างเยอะเลยครับท่านผู้ชม โอ้ว้าว โอ้เป็นรถท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้มีรถเยอะมากเลยเนี่ย วันนั้นผมมาไม่มีรถนะครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้รถอย่างมากเลยนะครับเนี่ย มีงานอะไรหรือเปล่า โอ้ว้าว เดี๋ยวเราต้องหาที่จอดซะแล้ว จอดตรงไหนล่ะที่นี่ จอดแถวๆนี้แหละเนาะ หาที่ร่มๆจอดแล้วกัน ที่ร่มๆของเรามันคือตากแดดใช่ไหมเนี่ย โอเคมาจอดตรงนี้แหละ โอ้ตอนนี้ผมก็มาอยู่ วัดป่าภูผาสูงแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าตอนนี้ผู้คนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม เขาไม่รู้เขามีงานอะไรหรือเปล่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นวันหยุดราชการเนาะ ผู้คนก็จะมาเที่ยวมาชมวัดกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับท่านผู้ชม โอ้ ขึ้นเนินซะด้วย ปวดขาอีกแล้ว โอ้โห ขึ้นเนิน ขึ้นเนินโอ้ปวดขาโอ้วัดเขาสวยมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ พระบรมธาตุเจดีย์ภูผาสูงนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ทั้งหลาย
เห็นไหมนะครับเนี่ย
แต่เมื่อใด มารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ใกล้กันด้วย
ไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน
มารดาก็ผ่านตาแห่งระดูด้วย
ดูเหมือนจะปวดขาแล้วแหละ
ก็เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะด้วย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมสำเร็จได้เพราะการประชุมพร้อมกันของสิ่งสามอย่างด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย
โอ้ วัดท่านสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม
มารดา ย่อมบริหารสัตว์ที่เกิด
อะไรครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในศาลาเนาะ
ด้วยรูป
โอ้มีพระนอนองค์ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม
ทางจมูกด้วยกลิ่น
ภายในศาลาสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ทางลิ้นด้วยรส
นี่ครับ
และทางกายด้วยโผฏฐัพพะ
พระนอนองค์ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่
เห็นไหมนะครับ โอ้
น่าพอใจ
สวยมากเลยนะครับผม
เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก
ผู้คนเขาก็มากราบไหว้มาเที่ยวมาชมกันนะครับ
เป็นที่ไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเร้าใจ และเป็นที่ตั้งแห่งความรัก ทารกนั้นครั้นเห็นรูปด้วยจักษุเป็นต้นแล้วย่อมกำหนัดยินดีในรูปเป็นต้น ที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในรูปเป็นต้น
นี่ครับ เสียงดังไม่ได้ครับท่านผู้ชมอยู่ข้างใน
ความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกาย
เกรงใจคนอื่นเขานะครับ โอ้วัดเขาตกแต่งสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ที่ย่อมอกุศล
เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูข้างนอกดีกว่า
ที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นเหล่าอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ไปครับท่านผู้ชม นี่ครับออกมาจากศาลาครับนี่ดูทางเข้าศาลาครับซะก่อน โอ้มีสิงโตตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ไปนะครับเราจะพาขึ้นไปดูเจดีย์ องค์เบ้อเริ่มองค์ใหญ่มาก
เขาย่อมเพลิดเพลิน
ไปนะครับท่านผู้ชม
สรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆเมื่อเป็นอยู่เช่นนั้น ความเพลินหรือนันทิ
โอ้
ย่อมบังเกิดขึ้น
แดดเริ่มออกมาแล้วครับท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนจะมีก้อนเมฆฝนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ฝนมาแล้วไปครับ ไปจะพาขึ้นไปดูข้างบนเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้ดู พระบรมธาตุเจดีย์ภูผาสูงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ ว้าวใหญ่โตอ่ะ สวยมากเหยียบอะไร เห็นไหมท่านผู้ชม อุ้ยสวยใหญ่มาก มาเริ่มเลยนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น ภาพแกะสลักนะครับผม น่าจะเป็น รูปปั้นรูปแกะสลักของท่านอาวาสจันทร์ท่านนะครับ นี่ท่านผู้ชมนี่ดูฝั่งนี้นะครับ เจดีย์เริ่มเลยเนี่ย โอ้ยังใหญ่ โอ้ว้าว สวยงามเลยไหมครับเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ตัวสูงสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับ
แต่ใครอยากมาเที่ยวเชิญได้เลยครับวัดป่าภู
พบกันใหม่
ผาสูง
คลิปหน้า
<laughs> จังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้
โอ้ย
สวัสดีครับผม
พูดไม่สัตว์แล้วตอนนี้ <laughs> แดดร้อนร้อนหัว หัวโล้นตรงโมงเลย